เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับ ผมอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนายแบ็คแจ็คนะครับ วันนี้ก็จะมา แจกนะครับ จะรีวิวให้ดูก่อนว่านี่คือมัดอะไรนะครับ กดเริ่มเกมเลยนะครับ เอาละ มาลุ้นกันครับว่า มอดที่ผมว่าคือมอดอะไร
ได้เริ่มได้
คุ้นไหมคุ้นไหม คุ้นกันไหมครับ เสียงมด คุ้นกันหรือเปล่า มอดใหม่นะครับมอดใหม่ เอาสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ไป เมาส์มันออกจาก กรอบนะครับ อุ้ย ตกใจหมด
แรมเลย
เอาแรมเลย
แรมเลย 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 แรมเลย
นี่เราจะไม่บุกเลยนะเนี่ย
แรมเลย
เสียงตายอุบาทมาก ตายเนี่ยนะสุดยอด อาจจะกระตุกนะ ขออภัยด้วยนะครับ
แรมเลย แรมเลย
คิดจะมาเดือน
แรมเลย
ตายที่มาก แต่ว่าไปไม่ได้ใช้ระเบิดเลย อุ้ย เสียงตายจะต่างหากนะครับ
โอ้เยี่ยมจริง
สไน เกือบแล้วเมื่อกี้
แรมเลย แรมเลย
ต้องระวังนะครับ บอทถือสไนแล้ว อุ้ย
แรมเลย
กระตุกกระตุก
แรมเลย แรมเลย แรมเลย
กลัวสไน กลัวบอทเราสไนยิงนะครับ
แรมเลย โอ้เยี่ยมจริง
นี่ไงนี่ไงนั่น
โอ้ yeah
โอ้โห อุ้ย บอดยามอ่ะ ไม่ฟันเลย อุ้ย อ๋อ ถ้าใครรำคาญนะอุ้ย มันก็ยิงเราไม่โดนนะ อู้ โอ้ย โอ้โห บอดลุม ไม่โดนใครสักคน อ่ะ
เยี่ยมไปเลย
นี่ สนุกกันไหมครับ ดับเบิลสนุกกันไหมจ๊ะ โอ้โห บอทโหดมากอ่ะ อู้อู้ เพราะการ มันเล่นลำบากมั้ง มันก็เลยไอ้นี่มั้ง นะครับ คือถ้าผมเล่นเฉยๆมันไม่ตายบ่อยขนาดนี้ หมดเลย นี่ คลิปไปด้วย 3 วิสุดท้ายครับ
ชนะรวดเพราะฝีมือ
เป็นยังไงครับ สนุกกันไหมครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์หรือกด Subscribe นะครับ ก็ได้แล้วก็ กดไลค์กันด้วยครับ ก็หมดแล้วนะฮะ สำหรับการรีวิว ครับ มอดเสียงใหม่นะครับ ก็ไหนอยากได้ก็ด้านล่าง description นะครับ หรือด้านล่างคลิปนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะยาวแล้วนะครับ ผมนะครับนายแบล็คแจ็คก็ขอจบ คลิปไว้ตรงนี้เลยครับ ก็ขอบคุณด้วยที่กดเข้ามาดูกันนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ see you again ในคลิปแล้วกันนะครับ เจอ ดาวเทียม